เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะ Vios ปี ศูนย์ห้า เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับเดิมๆบางๆ บอดี้ดีมาก ราคาสุดคุ้มเช่นเคย หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ ขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝนนะครับ นั่งก็สบาย บอดี้เดิม น็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนักครับ เครื่องเกียร์ดี วิ่งร้อยสบายครับ วิ่งร้อยบวกบวกสบาย พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า คลัตช์เจ้าของก็ยกใหม่นะครับ ใช้งานอีกยาว น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่ เล่มชุดโอนครบ ภาษีเต็ม พิกัดดูรถอยู่ลำปางครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสภาพดีเลยนะครับ ห้องเครื่องสวย ไม่มีรอยชนหนักคันหน้าเดิมบาง สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ